ร้อยหกแล้วทำไม โอ้โคตรกระเด้งเลย แน่วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเปลี่ยนยางเว้ยเพราะว่ายางมันใหญ่ไปว่าเราจะเปลี่ยนเป็น สองร้อยแล้วก็สองร้อยยี่สิบห้าครับนี่อีทไมดัส โอเคอันนี้ก็เป็นยางโยโกนะ เนี่ยเห็นลายไหมอันนี้จะเป็นลายอะไรว่าแลบๆนี่แหละอันนี้จะเป็นห้าเก้าชักห้า สองวาล์วเออมีแบบห้าเก้าชักห้ากลับใจไหมเป็นสี่วาล์วอะ ดูท่อนะครับมันจะโตแต่ว่าเราใส่หลอกนะเออเดี๋ยวจะเอาไปขยายใหม่ถ้าใครอยากให้อัพเป็นสี่วาล์วนะก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกับผม Darkeyes Channel วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเปลี่ยนยางเว้ยเพราะว่ายางมันใหญ่ไปข้างหลังจะเป็นสองร้อยห้าสิบนะข้างหน้าจะเป็นสองร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น สองร้อยแล้วก็สองร้อยยี่สิบห้าครับนี่อีทไมดัส โอเคอันนี้ก็เป็นยางโยโกนะ เนี่ยเห็นลายไหมอันนี้จะเป็นลายอะไรว่าแลบๆนี่แหละเออจำไม่ได้ ทรงก็ประมาณนี้นะผมว่าจะทำเป็นสี่วาล์วอันนี้จะเป็นห้าเก้าชักห้า สองวาล์วเออมีแบบห้าเก้าชักห้ากลับใจไหมเป็นสี่วาล์วอะ ดูท่อนะครับมันจะโตแต่ว่าเราใส่หลอกนะเออเดี๋ยวจะเอาไปขยายใหม่ถ้าใครอยากให้อัพเป็นสี่วาล์วนะก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้ โอเคเดี๋ยวขอตัวปิดบ้านก่อนช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ โอเคไม่ได้ขี่รถเลย แดดออกแล้วไป แซนสักหน่อยห้าเก้าชักห้านะครับ สเต็ปดันโลหรือเปล่าว่าจะเอาห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วหรือแบบ หกหกชักห้ามันต้องเอ่อแข็งมันจะบางเออไม่รู้เราต้องเอาไปดามใหม่อ่ะเพราะว่ามันลูกโตเกิน ถ้าทำห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วก็น่าจะโอเคนะแต่ว่ามันอาจจะไม่แรงสู้แบบพวกลูกโตๆเนาะ แต่ว่าถ้าทำบางทีก็อยากทำลูกโตๆไปแต่ก็แบบ เราเพิ่งทำห้าเก้าชักห้าเออชักห้าก็ยังอยู่อยู่เลย โอ้ เริ่มงงแล้วโอเค ไม่เป็นไรหรอกเออเดี๋ยวเราไปขี่ห้าเก้าชักห้าเล่นดีกว่าว่า อาการรถเป็นไงแล้วอันนี้จะเป็นกล่องโดย พี ไอ นะ ไปจ้า โอ้ร้อยสามแล้ว เออแต่ว่าวิ่งดีอยู่นะห้าเก้าชักห้าก็นะ สองวาล์วสองวาล์วไม่ใช่สี่วาล์ว ปีใหม่เราน่าจะทำสี่วาล์วแล้วแหละมั้งไม่รู้อะ ใครอยากให้ทำก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับบักเอ่อไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมอยากให้ชื่อบักเอ่ออุตสานะ อุตสาดีหรือเปล่าเพราะว่าเราจะทำแบบลายก้อนเมฆแดงไงเออมาติดบอกเลยว่า เฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็รอชมนะครับกันเนี้ยเออ เป็นคันสีส้มผสมแดงดำ เออ คลิปนี้ก็มีอะไรมากนะมาขี่ให้ทุกคนดูว่าคลิปก่อนแล้วก็รีวิวแล้วเนาะสำหรับคันนี้ถ้าใครอยาก ดูว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งใส่คันมือมาใหม่นะเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นงาน สิบ เอ ประมาณห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนี่แหละ งาน สิบ เอ คล้ายๆกันนะกับฝั่งเนี้ย ตอนนี้จะเป็นเบรก เอ่ออะดรีลีน ทำไมผมต้องพูด R ด้วยเนี่ย <laughs> ถึงบ้านลืมบองแล้ว เดี๋ยวเราจะลองแซดดูสักรอบนะครับมาดูกันว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าสำหรับสเต็ปห้าเก้าชักห้าไม่รู้ว่า จี พี เอส จะขึ้นไหมนะ จี พี เอส GoPro อ่ะ ถ้าขึ้นก็จะโชว์ให้ดูนะ โอ้ยหนาว วันก่อนนี่หนาวกว่านี้นะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยอ่ะมันหนาวไงอันนี้เพิ่งออกจากบ้านตอนเช้าครั้งแรกนั่นนี่ ปกติก็ออกเที่ยงอ่ะมันหนาวเว้ย ทำไมรถเยอะจังเลย อืมกระบะซิ่ง โอ้ยางใหม่ยังเหมือนกลัวมันไหลเว้ยไม่กล้าดิฟ ต้องมาใส่อินไมดัสแล้วแหละโคตรเบาบอกเลยว่ายางอินไมดัสอะเส้นละ แปดร้อยมั้งผมซื้อมาจำไม่ได้ประมาณนี้แหละ เส้นเดียวนะแปดร้อยอะโคตรแพง แต่ว่าตอนนี้ใส่ยางโยโกอยู่นะ เส้นละประมาณสามร้อยกว่าบาทอะ ดูว่านิ่งนะถ้ายางถ้ายางไม่ดีไว้ทุกคนขี่รอบสูงมันจะกับกระเด้ง จะไป เปลี่ยนยางใหม่ ร้อยสามแล้วเอาหมอบเลยไหม เกียร์สามนั่งขับร้อยสี่หน้าไม้ไม่ค่อยตรงนะ โอ้ยหมอบไม่ได้มันมียาง นั่งขับไปก่อนแล้วกัน โอ้ ไม่รู้ว่าวิ่งกี่จีนะเดี๋ยวไปเปิด GoPro ดูอันนี้คือยังไม่หมดปอกนะ หมดปอกไม่ได้มันเป็น กลัวรถมันพัง ถ้าพังก็ได้จะได้อัพสี่วาล์วนะ <laughs> ช่วงนี้แบบกำลังเสพติดสี่วาล์วไง เลื่อนไปไหนก็เจอแต่สี่วาล์วแต่ว่าแบบเราเพิ่งทำห้าเก้าชักห้ามาก็หมดเยอะอยู่นะรวมค่าแปลงรวมค่าอะไรด้วยเนาะก็แบบอยากทำแบบ มีแบบงบประหยัดไหมทุกคนเออ <laughs> ชัก ห้าชักห้าของห้าเก้าชักห้าแล้วก็เป็นเรือน เรือนสามสองมั้งเรือนซีบีสามสอง ผมไปคำนวณดูแล้วหมดประมาณสองหมื่นอ่ะถ้าจะเอาไปทำอีก อันนี้คือห้าเก้าชักห้าสี่วาล์วนะ เออเพิ่มประมาณสองหมื่นอ่ะ ทำแล้วกลัวแบบว่าอยากทำมาอีกเออ ความโลภไงถ้าจะทำแบบขี่เล่นก็ทีแรกว่าจะทำแบบใช้งานขี่ชิวๆที่ไหนได้รถไม่แรงก็อยากทำใหม่อ่ะเออโอ้โห ถ้าทำก็ทำไม่จบแล้วมันก็เจ็บเหมือนกันเพราะว่าแบบ ทำลูกนะทำแต่ละทีก็หมดเยอะอยู่ ประมาณไม่ได้หรอกประมาณไว้สองหมื่นหมดสามสี่หมื่นอ่ะ ผมว่าต้องมีแหละ อืมเขาบอกว่าสองหมื่นคงไม่อยู่อ่ะเออ ต้องมีอะไรเติมเติมบ้างว่าบางทีก็ค้านไม่ไหวก็เติมอีกแล้วห้าพัน เรียนไม่ไหวก็เติมอีกห้าพัน อืม แล้วไม่แรงก็เติมอีก เมื่อกี้เหมือนมันจะอั้นนะ เราเราต้องเอาไปขึ้นไดโน่อะมันค่อยแบบ จูนจบเนาะจะได้ดูกราฟด้วยว่ามันแบบอาการเป็นยังไง แต่นี่ก็ถือว่าขี่ได้อยู่นะ ตอนนี้ใส่สเตอร์ใหญ่อยู่ เป็นรถ ตลอขี่เล่นนะ รถใช้งานอะไรเป็นสิบสี่สามสิบ มันก็จะอั้นๆหน่อยถ้าเราลงสเตอร์ก็น่าจะไปได้อีกนะ ถึงมันจะไม่ตัดก็น่าจะรอบมันสูงมั้งอืม ปกติก็เห็นเขาเล่นรอบไม่ถึงหมื่นนะ ใช่เพราะว่าแบบ save รถไงรถทำมาแพงอย่างเงี้ย ถ้าเปิดรอบสูงรถก็พังไวนะ ไปแล้วจ้าถึงร้านช่างโจ้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนยางไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนกลับนะไม่รู้จะเอาขี่บักทองเผือกกลับหรือขี่บังลมกลับเนาะ คันนี้ไม่ได้อัปเดตนะผมอัปเดตโช้คหลังมาใหม่ตัวท็อปตัวละหกพันห้าเออแก๊สซี่ด้วย ตูดตูดเปิดร้านอยู่ โอ้มีรถไฟฟ้าด้วย เสียง โอเคเดี๋ยวขอคุยกับช่างแป๊บโอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนี่เปลี่ยนยางด้านหลัง ด้านหน้าเป็นของ เบอร์สองร้อยครับด้านหน้า ทรงก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ่ายรูปไปดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวขึ้นให้ดูไป ประมาณนี้ โอเคครับก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองไปขี่กลับดีกว่า ก็ไม่ได้แก้อะไรนะแค่แบบเช็ดเอ่อ เขาเรียกว่าเซ็ตโช้คหน้าใหม่ให้มันเหมือนโช้คเดิมอะแต่ว่ามันโหลดนะ มาดูกันว่ามันจะนุ่มหรือเปล่า อันนี้ซื้อมา แปดร้อยนะ ไอ้ที่ เอ่อทำโช้คหน้าใหม่อ่ะ ใน TikTok เฮ้ยถือว่านิ่มนะถือว่านิ่ม เออเดี๋ยวต้องลองใช้งานดูแหละเพราะว่า ผมไม่ขี่รถเดิมไงไปขี่รถแม่แล้วแบบว่า มันนิ่มอ่ะเออมันต่างกันเยอะกับรถเราเลย รถเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะหมอบให้ดูนะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ ไม่แรงหรอกเพราะว่ารถมันแบบ ไม่รู้ว่าปลายมันเดินหรือเปล่าเหมือนตอนขี่มาไม่กล้าหมอบอ่ะเหมือนมันไม่เดินประมาณเนี้ย โอ้หน้าสูงขึ้นนะ โอ้หน้าไม่ร้อยสี่แล้ว หน้าไม่ไม่ตรงให้ทุกคนไม่ต้องดูเยอะนะเนี่ยหน้าไม่ เนี่ยแค่วิ่งแค่นี้ร้อย <laughs> ใกล้ถึงเส้นที่เราจะหมอบแล้วทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าจะได้กี่จีถึงร้อยสี่หรือเปล่าตอนนั้นมันหลับที่ร้อยสี่นะตอนผมขี่ไปปุ๊บแล้วมันแบบหลับร้อยสี่ตอนนั้นคือ จูนคนละกล่องกันนะเป็นกล่อง เอ พี ไอ กล่องส้มแต่ว่าอันนี้เป็นกล่อง เอ พี ไอ แปดจุดเก้า เออ มาดูกันว่าจะแรงขึ้นหรือเปล่าหรือแบบ หรือแบบเออยังไงรถจะวิ่งไม่วิ่งเนาะสเตอร์มันใหญ่หน่อยนะมันจะเป็นรถโลไม่ใช่รถโลดิเป็นรถที่แบบเอาไว้ให้ดอกตัวเป็นสเตอร์ สิบสี่ สามเต็บไม่รู้ว่าจะใหญ่ไปหรือไม่รู้นะปกติก็เล่นแต่ห้าสามอะไม่เคยเล่นพวกลูก เอ่อห้าเก้าชักห้าเนาะ ถ้ามันพังรอบนี้ผมก็น่าจะแบบอัพสี่วาล์วนะเป็นห้าเก้าชักห้าสี่วาล์ว <laughs> เพิ่มเงินอีกสองหมื่นอ่ะเออ โอ้เจ็บเยอะถ้าใครจะทำนะครับก็ทำจบๆไปเลยก็สี่วาล์วเลยนะ ถ้าอยากให้จบอีกก็เอาแข้งไปไปดามกันยก ทำให้ปอกมันรับน้ำหนักรับแรงได้อ่ะเออทำให้รถแบบไม่ทะลุประมาณเนี้ย ถ้าทำลูกหกเลยมันต้องหาที่ดามแข็งอีก เอออีกนานกว่าจะได้ขี่ขอขี่ห้าเก้าไปก่อนละกันถ้าใครแบบจะให้อัพก็ คอมเมนต์มาแล้วกันเนาะสี่วาล์ว ปีหน้านู่นแหละปีนี้คงไม่ทันปีนี้ขอเก็บเงินเอาไว้จ่ายแบบ ช่วงปีใหม่ก่อน ฟังรอบไหม เอาแล้วนะ รอรถไปก่อน เย็ด โคตรนิ่ม ไปแล้ว ร้อยหกแล้วน้าไหม โอ้โคตรกระเด้งเลย มันกระเด้งเว้ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ โอ้ถือว่าตึงอยู่นะนั่งขับเมื่อกี้นี่นะสเตอร์มันใหญ่ผมว่าลงได้อีกนะ รถมันแบบดึงดึงดึงนี่แหละเออไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือ ไม่รู้อะต้องไปหมุนล้อดูแล้วว่ามันกลมหรือเปล่าอะไรยังไงเนาะ แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ร้อยหกหน้าไม่อ่ะเออ <laughs> เออ หน้าไม่นะมันประมาณสิบนี่แหละมันเกินมาสิบ น่าจะร้อยห้ามั้ง ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวดูจีแล้วกันถ้ามันขึ้นนะฮะมันขึ้น ถ้ามันขึ้นก็จะโชว์ให้ดูถ้าแบบมันขึ้นรัวๆนะมันจะแบบค้างผมเลยไม่ค่อยขึ้นจีให้ดูอะ จีมันจะค้างเป็นเส้นตรงใช่ปะจะเป็นเลขเดียวเรื่อยๆแล้วก็แบบ กลัวใส่แล้วมันจะเอามาขึ้นในคลิปแล้วมันจะแบบ เหมือนมันค้างอ่ะไม่ชอบขึ้น แต่ว่ามันขึ้นโอเคก็จะเอาขึ้นให้ดูอยู่ โอ้รถเดิมนะเนี่ยขี่ง่ายโอ้นิ่มนิ่ม ถือว่าหน้าเซ็ตมาใหม่สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็นิ่มกว่าเดิม โอ้ ไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ห้าเก้าชักห้าก็ขี่มันเหมือนกัน โอ้ตึงเปี้ย โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ขี่สนุกนะมันแรงไง ปกติขี่แต่ห้าสาม <laughs> น่าจะได้ร้อยสามสิบปีหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ค่อยสนนะรอบเนี้ย หน้ามันกระเด้งไปก็เลยแบบ ยังไงไม่รู้ไม่กล้าหมอบบิดอ่ะขอแค่ดู ความอ่าดีจาร์ก็พอนะ เอออยากลองขี่สี่วาล์วยังเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นห้าเก้าชักห้าเต็มระบบแล้วนะ เพราะว่าชุดคาร์ดพวกไดสต็อกสตาร์ทเอสสองเอสสี่ อะไรก็น่าจะครบหมดแล้วอ่ะ ข้อเหวี่ยงก็ไม่รู้อ่ะเป็นชุดของช่างเฮงสุพรรณเนาะ โอเคครับประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจบ ไปแล้ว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 เพียง